สำหรับผู้ที่ยิง ad บน Facebook ครับ เรื่องในวันนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญสำหรับการยิง ad Facebook ได้มีการใช้ AI ในการส่งโฆษณาเพิ่มมากขึ้น คุณอาจจะเคยได้ยินนะครับ เช่น Advantage Custom Audience Advantage Plus Placement และตัวล่าสุดที่เขานำเสนอนะครับ Advantage Plus Audience ฟีเจอร์เหล่านี้ Facebook ได้ออกมาเพื่อ ให้คุณเลือกใช้ AI ของ Facebook เป็นตัวตัดสินใจส่งโฆษณาไปหากลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายไหนที่ AI ของ Facebook เห็นว่าจะได้ผลลัพธ์ดีที่สุดเนี่ยเขาจะส่งไป ซึ่งหมายความว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราพยายามที่จะเลือกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นความสนใจ interest พฤติกรรม หรือแม้กระทั่ง look alike จะมีความหมายหรือความสำคัญน้อยลงทุกอย่าง AI ของ Facebook จะจัดการให้หมดเลย ดังนั้น key สำคัญของการยิง ad ในอนาคตจะไม่อยู่ที่การเลือกกลุ่มเป้าหมายอีกต่อไป แต่จะอยู่ที่รูปภาพและวิดีโอที่คุณใช้ในการทำโฆษณา เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับ ขอให้คุณใช้เวลาคิดคอนเทนต์ที่ใช้ทำโฆษณา ใช้เวลากับการเขียนแคปชั่นในการทำโฆษณาให้น่าสนใจ ดึงดูดแล้วก็แตกต่างครับ และทุกครั้งที่จะยิง ad ควรจะใช้โฆษณาที่แตกต่างกัน สามถึงสี่ ตัวขึ้นไป ยิงพร้อมๆกันเลย เพื่อช่วยให้ AI ของ Facebook มีทางเลือกในการส่ง ad ของคุณ และเป็นวิธีที่คุณจะรีดพลังของ AI เพื่อช่วยการยิง ad ของคุณได้มากที่สุดครับ